สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฎแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข เมื่อบริโภคนิยมครอบงำพุทธศาสนา เนื้อธรรมะโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ พุทธศาสนาที่สอนและเผยแผ่ในปัจจุบันนี้ไม่ได้เสนอทางออกที่แตกต่างหรือว่าดีกว่าบริโภคนิยมเลยไม่สามารถทำให้คนเห็นได้ว่าพุทธศาสนาสามารถแก้ทุกข์ทางใจได้ดีกว่าหรือยั่งยืนกว่าบริโภคนิยม การที่ทุกวันนี้ผู้คนหันไปหาบริโภคนิยมกันมากมาย ทั้งๆที่เรียกตัวเองว่าเป็นชาวพุทธหรือทั้งๆที่ยังเข้าวัดอยู่ สาเหตุสำคัญก็เพราะว่าการเผยแผ่พุทธศาสนาในปัจจุบัน ไม่สามารถทำให้ผู้คนนั้นเห็นว่าพระพุทธศาสนาเป็นคำตอบที่ดีกว่าบริโภคนิยม และเมื่อผู้คนหันเหไปหาบริโภคนิยมเพราะเชื่อว่า มันสามารถให้คำตอบแก้ทุกข์ทางใจ หรือตอบสนองความต้องการทางจิตวิญญาณได้ สิ่งที่ชาวพุทธทำในปัจจุบันแทนที่จะเสนอทางเลือกที่ดีกว่า กลับคล้อยตามหรือเลียนแบบบริโภคนิยม ด้วยการตอบสนองความอยากมีอยากรวยอยากได้ เดี๋ยวนี้พรที่พระนิยมให้แก่ญาติโยมก็คือคำว่ารวยรวยและก็รวย ส่วนญาติโยมก็หวังพรอย่างนี้จากพระ เคยมีโยมกลุ่มหนึ่งมาหาอาตมาได้คุยกันกับครูใหญ่อาตมาก็ให้พรว่าขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะ ผ่านไปไม่ถึงนาที เขาบอกว่าจะกลับบ้านแล้วขอพรหน่อยอาตมาก็เลยทักขึ้นว่าเพิ่งให้ไปเมื่อกี้นี้เองทีแรกเขาก็งงที่งงก็คงเป็นเพราะว่าอาตมาไม่ได้บอกว่าขอให้เขานั้นรวยรวยรวยแต่บอกว่าขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเขาฟังแล้วไม่คิดว่านั่นคือพร เพราะว่าอยู่เย็นเป็นสุขเป็นข้อความที่ไม่โดนใจเขาหรือไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาต้องการก็คือรวยรวยรวยนั่นเอง ทุกวันนี้พระพุทธศาสนาตอบสนองความอยากรวยอยากมีอยากเป็นของผู้คนด้วยการอวยพรให้รวยหรือไม่ก็ขายวัตถุนิยมขายบุญโดยเน้นอานิสงส์คือความร่ำรวยเน้นการมีการได้มากกว่าการละให้มีมากๆแทนที่จะสอนให้รู้จักละไม่ว่าจะเป็นการละวัตถุสิ่งของไปจนถึงการละความโกรธละความโลภ ปัจจุบันเน้นการใช้เงินมากกว่าการทำความเพียร เดี๋ยวนี้มีการนำเสนอทางลัดและก็ง่าย สำหรับคนที่อยากได้สมาธิหรือว่านิพพาน ขอเพียงแต่ว่าจ่ายเงินเยอะๆก็จะได้สมาธิดีๆไวๆ หรือเข้าถึงนิพพานเร็วๆทำนองเดียวกันถ้าอยากรวยเร็วก็แนะนำให้ทำบุญเยอะๆโดยไม่ต้องขยันก็ได้ แต่ทำบุญเยอะๆหรือว่าซื้อบุญให้ถูกตัวก็จะรวยได้ ทุกวันนี้ทุกคนทำบุญไม่ต่างจากการซื้อหุ้นเวลาซื้อหุ้นผู้คนก็จะดูว่าหุ้นตัวไหนให้ผลตอบแทนสูง หลายๆคนก่อนจะทำบุญก็ดูว่าบุญชนิดไหนทำแล้วให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า ถ้าทำบุญกับสัตว์ได้ผลตอบแทนน้อยก็ไม่อยากทำ ทำบุญกับคนจนได้ผลตอบแทนน้อยก็ไม่ค่อยทำต้องทำบุญกับพระอรหันต์จึงจะได้ผลตอบแทนมากๆจึงตามหาพระอรหันต์กันจนกระทั่งไปเจอเณรศักดิ์สิทธิ์เข้าก็ถูกหลอกก็มีหมดเงินไปมากมายก็มีนี่เป็นเพราะทำบุญเพื่อจะเอาไม่ได้มีจิตที่คิดจะละเลย พระพุทธศาสนาที่เผยแผ่อยู่ทุกวันนี้ ยังเลียนแบบบริโภคนิยมอีกหลายอย่าง เช่นนำเสนอวิธีการต่างๆที่รวดเร็วทันใจสะดวกสบายไม่ยุ่งยาก ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญหรือการภาวนา ก็นำเสนอวิธีการที่รวดเร็วทันใจสะดวกสบาย อะไรที่ยุ่งยากอะไรที่ลำบาก ก็ไม่ค่อยส่งเสริมเท่าไหร่ ทั้งนี้เพราะผู้คนยุคนี้ชอบอะไรที่รวดเร็วทันใจสะดวกสบายจะกินอาหารก็ต้องฟาสต์ฟู้ด แต่แล้วจะปฏิบัติธรรมะก็อยากรู้ว่าทำอย่างไรจะมีสติเร็วๆหายโกรธไวๆลดกิเลสทันทีได้โดยไม่ต้องเหนื่อย เวลาฟังธรรมะก็อยากรู้ธรรมะสั้นๆที่จะช่วยลดความทุกข์ได้ไวๆแนวโน้มอีกประการหนึ่งของพุทธศาสนาในปัจจุบันก็คือ เน้นสนองความต้องการของปัจเจกบุคคลไม่สนใจส่วนรวมเช่นชักชวนคนทำบุญสร้างวัตถุโดยไม่สนใจผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสอนให้คนสนใจแต่ประโยชน์ตนจนลืมประโยชน์ท่านหรือการช่วยเหลือสังคม มีหลายงานที่ผู้คนแห่กันมาทำบุญแต่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดเต็มวัดไปหมดโดยไม่มีการสร้างจิตสำนึกให้ผู้คนได้ตระหนักว่าเมื่อจะมาทำบุญแล้วก็ควรคำนึงถึงส่วนรวมด้วยคุณจะมาเอาแต่บุญแต่ก็ยังทิ้งขยะเกลื่อนกลาดไปหมด ทุกวันนี้สำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมรวมทั้งสำนึกในการช่วยเหลือสังคมมีอยู่น้อยมากในหมู่ชาวพุทธ ส่วนใหญ่แล้วเน้นแต่การทำบุญเพื่อที่จะเอาเพื่อที่จะมีเพื่อที่จะรวย สิ่งหนึ่งที่พระพุทธศาสนาใกล้เคียงกับบริโภคนิยมมากขึ้นเรื่อยๆคือการทำให้ผู้คนนึกถึงแต่ตัวเองไม่สนใจผู้อื่นแม้กระทั่งการอุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้อื่นเดี๋ยวนี้มีหลายคนไม่อยากที่จะกระทำ เพราะกลัวว่าถ้าอุทิศบุญกุศลให้คนอื่นแล้วเนี่ยบุญของตนก็จะเหลือน้อยลง ความคิดดังกล่าวแพร่หลายออกไปเพราะมีการสอนว่าอย่าแผ่บุญกุศลให้คนอื่นมากๆเพราะบุญกุศลของเราจะเหลือน้อยลง นี่เป็นความคิดที่เห็นแก่ตัวมากเลยทีเดียว คงเพราะได้รับอิทธิพลจากบริโภคนิยม เพราะบริโภคนิยมเน้นให้เอามากๆสละให้น้อยๆคิดถึงแต่ตัวเองเยอะๆเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนาคนหลายคนจะเน้นแต่ตัวเอง หรือนึกถึงประโยชน์ที่จะเกิดแก่ตัวเองเป็นที่ตั้งเช่นให้ทานเพราะหวังรวย ไม่ใช่เพราะอยากช่วยผู้อื่น หรือแม้แต่เพื่อลดความตระหนี่ รักษาศีลเพื่อตัวเอง มองข้ามอานิสงส์ของศีลว่าเป็นไปเพื่อช่วยให้สังคมอยู่ด้วยกันได้อย่างสงบสุข มิติด้านสังคมถูกมองข้ามไปจากการทำบุญ การรักษาศีลหรือการปฏิบัติธรรมะของชาวพุทธเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนา หลายๆคนจะเน้นแต่ตัวเอง หรือนึกถึงประโยชน์ที่จะเกิดแก่ตัวเองเป็นที่ตั้ง ผู้คนจำนวนมากปฏิบัติธรรมะโดยไม่สนใจช่วยเหลือผู้อื่นแม้กระทั่งพี่น้องหรือคนในครอบครัวอาตมาเองได้รับฟังคำบ่นมามากทีเดียวเลยว่านักปฏิบัติธรรมะหลายๆคน ขวนขวายไปปฏิบัติธรรมะในที่ไกลๆ ทำบุญเยอะแยะเลยแต่ไม่สนใจพ่อแม่ ขณะที่พ่อแม่ทำงานหนักช่วยทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านบางทีทำอาหารให้ลูกซักผ้ารีดผ้าให้ลูก ทั้งที่ตัวเองก็แก่แล้ว แต่ลูกก็ไม่เคยคิดจะช่วยพ่อแม่เลย แม้กระทั่งวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุด ถามว่าเสาร์อาทิตย์ไปไหน คำตอบคือไปทำบุญ บางทีก็ไปเจริญภาวนาทำเสร็จก็บอกว่าเอาบุญมาฝากพ่อฝากแม่ แต่ไม่สนใจที่จะช่วยผ่อนเบาภาระของพ่อแม่หรือช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ทำไมจึงไม่คิดว่าการช่วยงานหรือช่วยดูแลพ่อแม่นั้น ก็เป็นการทำบุญอีกชนิดหนึ่งเป็นการปฏิบัติธรรมะอย่างหนึ่งเหมือนกัน อาตมาเคยไปเยี่ยมคนไข้คนหนึ่งที่โรงพยาบาลเขาเป็นมะเร็งที่คอนั่งคุยเหมือนคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปนี่แหละอาตมานั่งก้มหน้าคุยกับเขาพยาบาลก็เป็นคนดีนะดูแลเขาจนกระทั่งใกล้จะกลับบ้านได้แต่ก็มีปัญหาว่าเมื่อกลับบ้านแล้วใครจะดูแล พยาบาลไม่สามารถจะตามไปดูแลได้ คนไข้คนนี้เคยมีแฟนมาช่วยดูแล แต่ว่าวันดีคืนดีก็โดนพี่สาวไล่ไป บอกว่ายังไม่ได้แต่งงานกันมาดูแลกันอย่างนี้ไม่ได้ผิดศีลข้อ3อาตมาก็งงไปหมดไม่รู้ว่าผิดศีลข้อ3ตรงไหนเมื่อไม่มีคนดูแลพยาบาลจึงติดต่อพี่สาวให้มาดูแล พี่สาวก็ปฏิเสธบอกว่าฉันไม่ว่างกำลังปฏิบัติธรรมะอยู่ในเมื่อเขาป่วยเขาก็ต้องรับกรรมของเขาไปที่จริงแล้ววัดที่เธอไปปฏิบัติธรรมะก็ไม่ไกลจากบ้านของน้องชายอยู่ในอำเภอเดียวกันด้วยซ้ำไป น่าคิดนะว่าทำไมเธอไม่คิดว่าการดูแลน้องชายก็คือการปฏิบัติธรรมะอย่างหนึ่งทำไมเธอไม่มีจิตเมตตาเลยทั้งๆที่เป็นนักปฏิบัติธรรมะ กรณีเช่นนี้สะท้อนถึงการปฏิบัติธรรมะของคนในยุคปัจจุบันมากทีเดียว คือปฏิบัติธรรมะเพื่อตัวเอง ไม่สนใจช่วยเหลือผู้อื่น ทำไมการปฏิบัติธรรมะจึงทำให้คนไร้น้ำใจ ขาดเมตตาจิต อันนี้ไม่ใช่การปฏิบัติธรรมะของพระพุทธศาสนาอย่างแน่นอน แต่ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร คิดว่าส่วนหนึ่งเพราะคำสอนของพระพุทธศาสนาในปัจจุบันเน้นที่ตัวเองมากขึ้น ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเพราะอิทธิพลของบริโภคนิยม เพราะบริโภคนิยมเน้นเรื่องตัวเองอยู่แล้ว ขอให้สังเกตว่าบริโภคนิยมมีการพัฒนาการจากการตอบสนองความสุขทางกายมาเป็นการแก้ความทุกข์ทางใจ จากการให้ความสะดวกสบายปรนเปรออายตนะทั้งห้า เพื่อความอร่อยสนุกสนานสบาย มาเป็นการแก้ปัญหาทางใจ คือการลดความรู้สึกพร่อง หรือการมีตัวมีตนใหม่ แต่พระพุทธศาสนาพัฒนาไปในทางตรงกันข้าม จากเดิมที่มุ่งแก้ทุกข์ทางใจ กลายมาเป็นตอบสนองความสุขทางกายหรือตอบสนองความต้องการทางวัตถุคือมีทรัพย์สินเงินทองมากๆนี่เป็นการพัฒนาที่น่าเป็นห่วงยิ่งนักขณะที่บริโภคนิยมพัฒนาจากการแสวงหาวัตถุเพื่อความสุขทางกายมาเป็นศาสนาชนิดหนึ่งเพื่อตอบสนองความทุกข์ทางใจ แต่พระพุทธศาสนาแทนที่จะเสนอวิธีแก้ทุกข์ที่ดีกว่าบริโภคนิยมกลับพัฒนาไปสู่การตอบสนองความต้องการทางวัตถุซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเพราะทำให้ผู้คนห่างไกลจากประโยชน์สูงสุดของพระพุทธศาสนานั่นเอง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ